สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูน้ำหมักกันนะครับ สูตรนี้สามารถฆ่าดักแด้ตัวหนอนได้นะครับ มันเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในแบบจุลินทรีย์นะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนอนไม่สามารถเข้าดักแด้ได้นะครับ ตัวใหญ่มากครับ หนอนปกติไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้ครับ ตัวนี้มันเป็นจุลินทรีย์นะครับ ที่เราหมักไว้นะครับ ดูนะครับ ดูหนอนนะครับ นี่เป็นหนอนแมลงวันธรรมดานะครับ ไม่ใช่แมลงวันหัวเขียวนะครับ ยังตัวใหญ่ขนาดนี้เลยครับ ในนี้ก็จะมีผลไม้นะครับ มีน้ำตาลนะครับ มีอาหารไก่ 1 กิโลนะครับ อาหารไก่ใส่ไป ก็มีแมลงเม่านะครับ แล้วก็จะเป็นพวกผลไม้นะครับ ที่ให้ความหวานนะครับ กล้วยนะครับ มะม่วงนะครับ นี่ครับ หนอนเราจะตัวใหญ่มาก เราไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เรื่องแมลงวันมาลงนะครับ เพราะว่ามันกินไปถึงจะตัวใหญ่ก็ตามนะครับ มันก็เข้าดักแด้ไม่ได้เหมือนเดิมครับ หมักให้ครบนะครับ 1 ปีนะครับ ถึงเอาไปใช้นะครับ แต่ 3 เดือนก็ใช้ได้นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว มีฮิวมัสขึ้นแล้วนะครับ ฝ้าขาวขึ้นครับ คนทุกวันนะครับ คนเป็นประจำทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ